ก็หวัดดีนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากจะพามาดูสายน้ำมันนะครับ สายน้ำมันของ PCX นะครับผม ห่ออย่างดีนะครับ เส้นใหญ่ด้วยนะครับ สายน้ำมันปั้มติ๊ก นะครับผม ใหญ่มากนะครับ เส้นเบ้อเร่อนะครับ เส้นใหญ่จริงๆนะฮะ ปั๊มติ๊กจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปั๊มติ๊กจะอยู่ตรงใต้ไอ้นี่นะฮะ ต้องแกะชุด หม้อฟิวหม้อแบตออกก่อนนะครับ แล้วก็ เหวี่ยงมาแบบนี้นะครับ ก็จะมาเจอปั๊มติ๊กแบบนี้นะครับ ปั๊มติ๊กถอดประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวผมนี่ ก็รื้อชุดข้างออกหมดเลยนะ เพื่อความ สะดวกและเรียบร้อยนะครับ นี่มาเทียบกันดูนะครับอันนี้ของเดิมไอ้ของคลิกนะครับผมสำหรับ อะไรนะสำหรับ คนที่ขับคลิกอยู่นะครับ ขับคลิก อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะเส้นเล็กๆนะครับ เส้นแค่นี้นะครับ สายแรงดันน้ำมันปั้มติ๊กนะครับ อันนี้ มาดูของ PCX กันบ้างครับเนี่ยมันใหญ่นะครับผมมันใหญ่ มันใหญ่ต่างกันเยอะมากนะครับ ไอ้ปั๊มติ๊กก็น่าจะเท่ากันนะครับ ตัวปั๊มติ๊กน่าจะเท่ากัน แต่ว่า ใหญ่แค่สายเฉยๆนะครับ อันนี้ก็สายแรงดัน ของคลิก125นะครับ เส้นนี้ เอามาเทียบกันดูนะครับ มัน อันนี้เป็นสายยางนะคล้ายๆสายยางนิ่มๆนะ คล้ายสายยางนิ่มๆ แต่อันนี้มันเป็นสายแข็งไง นะครับ นี่เป็นสายแข็ง วันนี้ก็จะมี งานให้ผมทำก็คือไอ้ พี่เขาให้เปลี่ยนปั้มติ๊กให้นะครับ เปลี่ยนปั้มติ๊กให้ก็เลย รื้อรถได้ประมาณนี้นะครับผม ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ว่าสาย ไอ้ท่อส่งน้ำมันของ PCX เนี่ยมัน จะเล็กหรือใหญ่ขนาดไหนนะครับสำหรับคนที่ อยากเห็นนะครับผมว่า PCX เนี่ยมันมีส่วนจ่ายน้ำมัน หรือว่าอะไรที่มันใหญ่กว่าของ คลิก150คลิก125เยอะไหมนะครับ ก็จะพามาดูสัดส่วนประมาณนี้นะครับเนี่ย สายท่อมันใหญ่กว่าเยอะนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นท่อเดิมหรือว่าท่อแต่งน่าจะเป็นท่อเดิมนะครับผม เนี่ยน่าจะเป็นท่อเดิมเพราะว่ามันมี ที่หนีบเรียบร้อยเลยนะครับ ที่หนีบเรียบร้อยเนี่ยเท่ากับตัวล็อกพอดีเลยนะครับผม น่าจะเป็นท่อเดิม อันนี้เป็น PCX ปี 2018 19 20 นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเอามาฝากประมาณนี้นะครับคลิปนี้สั้นๆ